มาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญได้กวนใจ พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดนึงไม่ค่อยสะกิดนะเอาไว้คืนนี้เลยไม่คืนนี้เลยไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งสิง ขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้ถึงอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบนยังเก่งเมียบนยังเก่งต้องห่วงนอน
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
เฮ้ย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  มีเอลซ่าเอลซ่า
เขาไม่มีเอวใส่อะไร
ใส่ตุด
โอ้โห
ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณนายไล่ให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญที่ปวดใจ พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดหน้าเมียค่อยสะกิดนะเอาไว้คืนนี้เลยไม่คืนนี้เลยไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่ง ขอกลับก่อนไม้เป็นอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ยิ่งเซ็งเมียบนเย็งเย็งเมียบนเย็งเย็งต้องห่วงนอน ประชาสัมพันธ์นะครับผมถึงคนที่อยู่หน้ารถแห่นะครับ อย่าเอาขวดเหล้า